สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมาเป็น topic ที่มีชื่อว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณล่าสุดนี้ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม <coughs> ถ้าคุณพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลย ไอขอดูบริบท ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา The World สามารถเข้าใจกันผ่านคลื่นพลังงานบางอย่างได้ สามารถให้อิสระแก่กันได้ เชื่อมั่นในกันและกัน มีความปรารถนาดีต่อกัน ต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนา เป็นไปได้ สามารถเรียนรู้ภาษาได้มากกว่าหนึ่งภาษา คลื่นพลังงานติดต่อกันได้นะ สัญชาตญาณแรงสูงทั้งคู่ พลังงานนักบวชทั้งคู่ เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทั้งคู่ จูนพลังงานกันเมื่อไหร่ก็ติดเมื่อนั้น อีกฝั่งหนึ่งจะบอกว่าใช้แรงดึงดูดถึงกันได้ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเปิด ไอมีความรู้สึกเหมือนบลูทูธเปิดสัญญาณให้กันและกันได้อะไม่ได้ปิดกัน อนุญาตให้อีกฝั่งหนึ่งเชื่อมต่อได้ มีมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ มีความรู้สึกแบบนั้น อดทนเฝ้ารอ อดทนฝึกปฏิบัติ โฮความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ ถ้าเป็นในด้านของ Finance นะคะ นั่นก็หมายถึงว่าคุณสองคนนะคะ มีทั้งงานหลักและงานเสริมกันทั้งคู่ อืม แล้วก็ อาชีพสายงานนั้นก็ คือเอาตัวรอดได้นะคะ อาจจะไม่ได้หนักไปในด้านของ อาชีพการงานการเงินแต่มีพอเลี้ยงชีพ แต่จะหนักไปในด้านของ intuition ด้านของ wisdom มากกว่า บริบทคือ เอ่อ เข้าไปเกี่ยวข้องกับด้านจิตวิญญาณมากกว่า แต่ว่ามีทรัพย์สิน มีโภคทรัพย์ไว้ดูแลตัวเองไม่ ขาดตกบกพร่อง ไม่เดือดร้อนใคร ใจเด็ดเดี่ยว ใจแข็ง สู้นะคะ มีความต้องการกันและกัน อาจจะไม่ได้หมายถึง สิบแปด บวกตลอดไป แต่ว่ามีพลังงานที่เรียกร้องที่สื่อสารถึงกันได้ ที่แบบวนเวียนวนเวียนอยู่ใน จิตวิญญาณในหัวในจิตใจอะไรอย่างเงี้ย บริบทนะคะ มีความแตกต่าง แต่ก็เป็นในลักษณะ เอ่อของ แม้จะแตกต่างกันไปในเส้นทางเดียวกันอะ เหมือนคู่ขนานนะคะ อืม ถ้าใช่เราก็มาดูกันเลยนะคะว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณล่าสุดนี้ ใบแรกก็ judgment เลยนะ ตื่นรู้เลยนะ มีความใช่มาเลย Judgment แปดไม้สิบดาบ Queen ไม้ The Chariot The Moon ไพ่พระ The Wheel The Lovers The Hermit คู่บารมีหรือเปล่าเนาะ The May The Temperance แล้วก็ โห คู่บุญคู่บารมี จบแล้วสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปต่อไป ไพ่ที่ทรงเสน่ห์ของคุณนะ จะมีควีนไม้ มีอัศวินไม้ The Lovers แล้วสองถ้วยใต้สำรับก็ยิ่งจะมาการันตี ว่าเขารู้สึก มันมี The Moon ด้วยเนาะ สิบดาบขึ้นมาอีกอะ ซับซ้อน สับสน วุ่นวาย ว้าวุ่น สงสัยในความสัมพันธ์ของตัวเอง ลึกๆ ลึกๆมีความผูกพัน กับแรงดึงดูด อะไรบางอย่างในตัวคุณ แต่ลึกๆในขณะเดียวกันเขาก็ต้องห้ามใจ มี Hermit ขึ้นมา มีพอเหมือนกับว่าพลังงานที่เขามีต่อคุณ มันพุ่งขึ้นมา แล้วเขาต้องตัดจบ พลังงานพุ่งขึ้นมา เขาต้องหักใจ เขาต้องห้ามใจ มี Temperance The Hermit แล้วก็มีไพ่พระขึ้นมา เหมือน ก็ยังไม่ประมาณว่าไม่ได้ตัด ไม่ได้หักดิบอะไรอะ แต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะว่าเขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ แต่ความรู้สึกดีๆนั้นอะ มันมีบางทีอะ มันมีความพุ่ง มันมีความ เอ่อ ตกหลุมรักอย่างแรง มันมีความต้องการอย่างแรงอยู่ในนั้น ความเก่งของคุณ ความมีเสน่ห์ของคุณ ความสามารถ ศักยภาพอะ The Chariot เนี่ย กับแปดไม้เนี่ย แล้วก็ควีนไม้อีกอะ มันมีศักยภาพอะไรบางอย่างที่คุณได้แสดงให้เห็นว่าคุณมีเหนือคนอื่น คุณไม่ธรรมดา แต่ว่าเขารู้สึกข้างในเขานะ มันแปรปรวน มันขึ้นขึ้นลงลง มัน มัน มันต้อง มันเหมือนคนพยายามที่จะควบคุมความรู้สึกตัวเอง ไม่ให้แสดงออกอะ พอเห็นปุ๊บ judgment มานี่มันเหมือนพลังงานที่แบบใช่เลย เจอคนนี้ใช่แต่อยากจะพูดอยากจะคุยอยากทักถามแต่จะสิบดาบตัดจบ ไม่ คนคนนี้เหมือนคนที่สติสัมปชัญญะแรงกล้า ทันความคิดของตัวเอง ทันความรู้สึกของตัวเอง ตัดจบเลย ใช้สัญชาตญาณว่าเหมือนมองเห็นว่าถ้าทำสิ่งนี้สิ่งนี้ปุ๊บ ในตอนนี้ปุ๊บ ไม่ถูกประเพณี ไม่ถูกธรรมเนียม อะไรเงี้ย จริงสุขก่อนหาม หรืออะไรก็แล้วแต่ ทำไม่เหมาะไม่งาม เหมือนไม่มีกาลเทศะตัดจบเลย แล้วก็นึกถึงปัญหาในภายภาคหน้าว่าคุณจะเสียเกียรติ คุณจะเสีย เอ่อ คุณจะมีความด่างพร้อยไหมอะไรไหมอย่างเงี้ย เขาเป็นคนดีอ่ะ เป็นคนที่มีจิตใจงดงาม เพราะเขาไม่ได้นึกถึงแต่ตัวเขาเอง ไม่ได้นึกถึงประโยชน์แต่ตัวเขาเองเลยอ่ะ ไม่มีเหรียญขึ้นมาเลย แล้วเขาเป็นคนที่ไม่ใช้อารมณ์ด้วยนะ ไม่มีถ้วยแบบแย่ๆ ไม่มีถ้วยที่ หรือไม่มีดาบที่แบบได้แย่ๆขึ้นมาเนี่ย ห้าดาบอะไรอย่างเงี้ย ไม่มี เขามีแต่พลังงานที่แบบ ไม่ชิงสุกก่อนหาม อดเปรี้ยวไว้กินหวานอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกรัก รู้สึก คือตกหลุมรักอย่างแรงเลยอะ แต่หักห้ามใจ คุณมีค่ามาก คุณมีค่ามากๆเลย เขาเก็บซ่อนนะ ให้มีความรู้สึกว่า The Lover The Hermit เนี่ย เขาเก็บซ่อนอารมณ์ความรู้สึกแรงปรารถนาที่มีต่อคุณเนี่ย อย่างมากมายที่เขามีเนี่ยอยู่ข้างใน Judgment สองถ้วย คือจะใช่ตั้งแต่แรกอะ ใช่ตั้งแต่พบกันเลย อืม ความรู้สึกดีๆ รู้สึกว่าคุณกับเขาเข้ากันได้ดีมาก มันมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างที่เชื่อมถึงกันได้เนาะ ตั้งแต่ The World กับ High Priestess แล้ว คุณจำได้ไหม แล้วมาสองถ้วยกับ Judgment อีก รับรู้อารมณ์ รับรู้เสียงเรียกกันและกัน คลื่น รับรู้คลื่นกันได้ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกของเขาที่แบบแป๊บๆเกิดขึ้นแล้วปุ๊บดับปุ๊บเกิดขึ้นแล้วแบบรีบดับอะไรอย่างเงี้ย เหมือนคุณสองคนเป็นลักษณะคล้ายๆกันหรือเปล่าอ่ะ อืม เพราะอย่างตัวเขามี เอ่อ ไพ่พระอย่างเงี้ย เขาเป็นพระเนี่ย คุณก็เป็นแบบ Hermit อืม เขามีเสน่ห์ คุณก็มีเสน่ห์เช่นกัน เหมือนต่างฝ่ายต่างพยายามควบคุมความรู้สึกตัวเองด้วยก็ได้นะ ไม่ใช่แต่เพียงเขาอะ แต่เขาคงพยายามรู้สึกควบคุมความรู้สึกตัวเองมากกว่าแหละ คือประมาณว่า ถ้าแสดงความรู้สึกในด้านของความรักไปในด้านของเสน่หาหรือเชิงชู้สาวมากเนี่ย เอ่อ ในอนาคตที่วางแผนกันไว้อะ อาจจะเสีย เสียหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเราเดินไปด้วยกันแบบคู่ขนานเนี่ย มันจะไปได้นานอย่างเงี้ยคุณ รู้สึกว่าบางทีก็อยากใช้เวลาทบทวนไตร่ตรองอะไรอยู่กับตัวเอง ฮิวตัวเอง แต่ว่าเสน่ห์ของคุณก็แรงเกินต้านจริงๆอะนะ ต้องต้องฮิวหนักอยู่ อืม The Hermit ก็มา Temperance ก็มา ไพ่พระก็มา คุณทำให้เขาว้าวุ่นอะ รู้สึกแบบนั้นอะ ความรู้สึกเขาอะ แต่ถึงจะว้าวุ่นยังไงเขาก็ เคารพตัวเองแล้วก็เคารพตัวคุณ เขาเป็นคนที่ไม่ ไม่ยอมทำผิดศีลธรรม แล้วก็มี The Wheel มาก็คือ ทำดีที่สุดประพฤติปฏิบัติดีที่สุดอะไรจะใช่ก็ใช่อะได้ The Wheel ด้วย ถ้าจะเป็นคู่รักกันก็คงจะเป็นคู่รักแหละ บางทีเขาก็รู้สึกว่าเอาละโชคชะตาเล่นงานฉันละ ทดสอบฉันละอย่างเงี้ย ว่าจะหักห้ามใจตัวเองได้ไหมว่าจะประพฤติปฏิบัติดีจะแน่สักแค่ไหนอย่างเงี้ย เห็นคุณที่ทรงเสน่ห์มีพลังอย่างเงี้ยจะทนได้ไหม จะแน่จริงไหม จะฉุดคุณหรือเปล่าอย่างเงี้ยน่าฉุด <laughs> แต่เขาไม่ทำ ดูเหมือนว่าเขามีพลังงานความเย็นความอ่อนโยนความนุ่มนวล ที่ ที่คอยดึงเขาไว้อยู่พลังงานเขามีทั้งความร้อนและความเย็นในตัว เขาไม่ยอมทำผิดศีลธรรมแม้ว่าข้างในเขาจะ พลุ่งพล่านสักแค่ไหนก็ตาม มันเหมือนกับว่าหากพลังคติของเขาอาจจะเป็นประมาณว่า ถ้าเรารักใครสักคนแล้วอะเราต้อง เคารพและให้เกียรติเขา ต้องมี ให้ คือถ้ามันต้องมีความพร้อมทั้งสองฝ่ายอะไรอย่างเงี้ย มันต้องพากันไปในทิศทางที่ดีงามประมาณเนี้ย สองถ้วย เก้าไม้ จะเหนื่อยยังไงก็ยังจับมือกันไป เขาไม่ยอมแพ้กับความสัมพันธ์นี้หรอก รู้สึกแบบนี้นะ อืมไม่ใช่แค่ความมีเสน่ห์อะไรความงดงามความหล่อเหลาของคุณที่ทำให้เขาตกหลุมรัก แต่ว่าเห็น The Chariot แล้วเนี่ยคุณ คุณแน่อะคุณเป็นคนแน่ คุณเป็นคนมีความมุ่งมั่น คุณจริงจัง แต่ไม่ใช่คนเครียดนะ คุณดู active เหมือน พูดอะไรรักษาคำพูด ตรง ไม่ซับซ้อนไม่มีมารยา แล้วก็ น่าจะมีคารมคมคาย ที่แบบ โดนเขาอะ สิบดาบ หยุดตรงนี้ที่เธออะไรอย่างงี้หรือเปล่า แล้วคุณก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถด้วยนะ แต่ก็แอบแบบแอบนิ่ง ไม่ค่อยจะแสดงอะไรเท่าไหร่ แต่จะลงมือปฏิบัติมากกว่า ภายนอกก็ดูเหมือน ไม่ มือเหมือนธรรมดานะ แต่ถ้ามีความสามารถได้โชว์ศักยภาพเนี่ย เป็นคนละคนเลยอะ <laughs> จิตใจดีจิตใจงดงาม เวลาทำอะไรทำอะไรดีๆก็คือทำเลยทำเหมือนแบบ เหมือนเราแปรงฟันทุกวันอะทำดีจนเป็นแบบกิจวัตรเป็นนิสัยไปแล้วอะไม่ได้ต้องรอให้ใครชม คุณเป็นคนที่ประมาณว่า ความงดงามของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับสายตาใครนิสัยคุณจะดีก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำชมของใครอะอยากดีแล้วทำเอง ฉันทำแบบนี้ก็เออดีก็ก็ดีอย่างเงี้ยไม่ได้ต้องรอให้ใครมาต้องให้คันต้อง เขาเรียกค่าความหวังต้องให้ค่า ถึงจะภูมิใจอ๋อเขาชมเรา เราถึงจะดีใจว่าเราดีจริงๆจริงๆแล้ว คุณไม่ได้เบียดเบียนใครคุณก็แบบงดงามอยู่แล้วไม่เห็นต้องมีใครมาการันตีแล้วถึงจะ เฮ้ยชัวร์ทำไมต้องให้คนอื่นมาการันตีความชัวร์ทำให้คนอื่นทำไมต้องให้คนอื่นมาแบบ มาแปะอย.ให้อะไรอย่างเงี้ย <coughs> คุณไม่ใช่แบบนั้นน่ะ คุณ จะต่อหน้าหรือลับหลังคุณทำทำสิ่งดีงามก็ทำไปเหมือนเรา อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันอ่ะเออทำจนเป็นนิสัยไปแล้วอ่ะ ตกหลุมรัก ข้างในของคุณอะเปล่งประกายอะเห็น The Hermit พลังงาน เอ่อให้เห็นอย่างหนึ่งนะคุณไม่ใช่คนที่อยากได้ อะไรจากเขา ผลประโยชน์ เข้าหาเขาเพราะผลประโยชน์อะไรเงี้ยเพราะคุณทำเอง ส่วนใหญ่แล้วคุณอยากได้อะไรคุณบุกคุณลุยคุณฝ่าฟันคุณทำเองทั้งนั้น แต่คุณเป็นผู้ให้มากกว่า อย่างอย่างชัดเจนที่ไอเห็นก็คือให้ความรัก ให้กำลังใจให้ความทุ่มเทให้ความเชื่อมั่นให้ความจริงใจให้ความซื่อสัตย์อย่างเงี้ย มันจะเป็นนามธรรมนะ ความการให้ของคุณนะ อืม คุณไม่ได้แบบว่าให้วัตถุแต่ให้คุณ คุณให้แบบรอยยิ้ม ให้กำลังใจให้ความช่วยเหลือประมาณนี้เลยอะ ดูการกระทำอะอืมเขาเห็นการกระทำก็ตกหลุมรักการกระทำของคุณ จิตใจงดงามแล้วความการกระทำออกมาดีด้วยคำพูดออกมาดีด้วยอย่างเงี้ย อืม พอไหม ไม่ได้อวยนะ เดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวจะบอกไอ ไอนี่ อวยหรือเปล่าอ่านไพ่คุณก็ดูไพ่ใหญ่คุณออกมาสิ มีกี่ใบ ไอก็ไม่อยากพูดเลยนะว่าไพ่ Major คือเป็นเป็นไพ่ที่ไพ่ใหญ่ออกมาเยอะอะถ้าถ้าเกิดว่าไอ อ่านไพ่ให้คนที่เขามาดูอะหยิบได้ไพ่ใหญ่แล้วไพ่ดีทั้งนั้นอะ แม้เขาจะแต่งตัวแบบธรรมดามาเนี่ย คือผู้มีบุญหนักศักย์ใหญ่ผู้มีบารมีมา คนมีบารมีมาเจอกันไอถึงบอกว่าเป็นไพ่ของคู่บุญคู่บารมีมาเจอกัน ไม่กล้าทำให้กันและกันด่างพร้อยเออ ถ้าฝั่งหนึ่งไม่อนุญาต นะก็คือตบมือข้างเดียวไม่ดังอ่ะมันต้องมาด้วยทั้งใจต้องมาด้วย จิตวิญญาณก็ต้องไปด้วยกันด้วย ถ้าจะ คบกันจริง ๆ คือฐานะไม่ได้เกี่ยวเลยอันเนี้ย จิตวิญญาณ นิสัยใจคอศีลน่ะเงี้ยศีลเสมออย่างเงี้ย อย่างนี้เลย อืม คู่เกื้อกูล คู่เกื้อหนุน คู่บุญบารมี อย่างเงี้ย ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณมาก ๆ เลย ขอบคุณทุกการติดตาม ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์ กดแชร์ การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบ แล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้ แต่ต้องไม่เบียดเบียนตัวเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มา ให้ขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่านะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ นับไพ่ใหญ่นะ ยังไม่จบ <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ้าว อะไร เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดใบ ภายใต้สิบสองใบ คุณ อันเนี้ย ถ้าจะเช็คบุญบารมีตัวเอง จิตใจของคุณ นะ ไอเช็คศีล ไอเช็คพลังงานจิตใจของคุณนั่นแหละ ไม่ได้เกี่ยวกับฐานะหรือหน้าที่การงานนะ บารมีตรงนี้เกี่ยวกับ ผิดชอบชั่วดี กลัวบาปกลัวกรรม ศีลสูง ปัญญาสูง wisdom อะ พลังงานคนห้าดี อริยะ มีไพ่พระ Hermit มา The High Priestess กับ The World ตอนแรกอะ อ่ะ ไอจบได้ละ จบได้แล้วนะ <laughs> เจอกันคลิปต่อไปค่ะ